สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูป่นกุ้งฝอยค่ะ วันนี้แม่ลุงทำแบบสุกนะคะทุกคน รสชาติอร่อยนัว หอมกลิ่นมะกอกมากๆเลยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งฝอยนะคะ กุ้งแม่ลุงก็สลบหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็หอมกระเทียม พริกจินดาแดง มะกอก ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา ต้นหอมผักชีค่ะ นำต้นหอมแล้วก็ผักชีเอามาซอยเตรียมไว้ ต้มน้ำให้เดือดจัดแล้วก็นำกุ้งของเราลงไปลวกนะคะ แม่ลุงก็จะลวกให้สุกๆเลย ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน จากนี้ก็นำพริกจินดาแดงหอมแดงกระเทียมเอามาคั่วนะคะ แม่ลุงก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นคนทานเผ็ด ถ้าใครไม่กินเผ็ดนี่ก็ให้ลดปริมาณพริกลงค่ะ คั่วทุกอย่างให้สุกๆดีเลย วันนี้แม่ลุงไปตลาดสายนะคะทุกคน ตั้งใจจะไปซื้อกุ้งเต้นมาแต่ดันได้กุ้งสลบมาค่ะ ด้วยความที่ว่าอยากกินนะคะ ก็เลยต้องเอากุ้งที่แบบว่าไม่สดเท่าไหร่มานะคะ สุกประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว จากนี้ก็เอาพริกหอมแดงกระเทียมเอามาตำให้ละเอียด ใส่กุ้งที่เราลวกไว้ลงไปเลยนะคะ หั่นมะกอกใส่ลงไปเลยค่ะแม่ลุงก็ใส่2ลูกเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามะกอกของเราเนี่ยเปรี้ยวมากหรือว่าเปรี้ยวน้อยนะ เพราะว่าบางต้นก็เปรี้ยวอมฝาด บางต้นก็เปรี้ยวมากนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวนี่ก็สามารถใส่ลงไปได้อีกค่ะ รอชิมรสชาติดูก่อนก็ได้ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาเล็กน้อยก่อนค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าแม่ลุงใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะป่นให้ออกแบบข้นๆนะคะ ไม่ต้องการให้มีน้ำ ถ้าใครต้องการให้มีน้ำป่นแบบเหลวๆก็เติมน้ำอุ่นได้ แล้วก็ตำให้น้ำมะกอกออกดีซะก่อนนะคะ ป๊าดเป็นตาแซ่บมากเลยค่ะทุกคน จากนี้ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน ชิมดูแล้วนะคะ รสชาตินี่แซ่บนัวมากๆอร่อยนัวหลายค่ะ หอมกลิ่นมะกอกมากๆ ปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นต้นหอมซอยผักชีซอยลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูป่นกุ้งฝอย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูป่นกุ้งฝอยสุกค่ะ หรือว่าป่นกุ้งแบบสุกนั่นเองค่ะ แกล้มกับผักสดต่างๆเข้ากันสุดๆเลยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวห่อนๆมาคุยคำใหญ่ๆนำกันเด้อจ้า ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ